เดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวลงไม่ได้
เฮ้ยผมลงก่อน
อะไรนะ
แหมแล้วอยู่ตรงมุมพอดีเลย
เปิดได้ปะ
รูปเด็กรูปคนในกลุ่ม
แม่ชิดรอชิดเลย
เฮ้ยผมเข้าห้องน้ำหน่อยดิพี่หนิง
ได้ได้เปิดบ้านให้ เดี๋ยวพี่หนุ่มงงว่าตั้งรูปทำไมวะ พี่หนุ่มต้องงงแน่เลยเหี้ยกุญแจไหนวะ อ๋ออ๋ออ๋อ คุณทำไมถอยเร็วจังเลยวะเนี่ย
เร็วพี่หนิง
ถ่ายให้
ลงไหน เอาตรงไหน เอาตรงไหน ตรงนี้เลยปะเนี่ย เอาตรงไหน
มองเห็นปะเนี่ยมันมืดปะ
มืด
อ้าวดอกไม้ฉันนะ เฮ้ย ดอกไม้อยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่
สงสัยจะนอนสงสัยจะนอน เฮ้ย
Happy Valentine
โอ้
อลงกร
โอ้ย
ทำอะไรอ่ะ
นี่
อะไรอ่ะ
เตอร์ไพรส์เตอร์ไพรส์
อันนี้อันนี้ก่อนเขาเซอร์ไพรส์ตัวเองก่อน
โอ้โห
สวยปะ
สวย นี่นี่
ไหนบอกไม่ไม่มีไม่มีดอกไม้ให้ไง
นี่นี่นี่ นี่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 ไม่มีดอกไม้แต่มีอันนี้ให้
อาป๊าป๊าถือ
เอาดูยัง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  กองเขียวกองเขียว
โอเขียว
กอง กองเขียวกองเขียว ชอบเปล่าชอบเปล่า
อื
ชอบเปล่า
ม
ชอบเปล่า อุ้ย ชอบเปล่าชอบเปล่าชอบเปล่า สวัสดีครับผม โอ้โหชอบว่ะอันนี้อันนี้สวยมากเลยอ่ะ
สวยอะ
สวย โอ้โห อันนี้อันนี้ตั้งอันนี้อันนี้อันนี้คือเอามาทำทำมาให้เลยเหรอ
แล้วแล้วจะเอาไปใช้ไหมเนี่ย ใช่
ไม่ต้องใช้เลยเอาแฝนไว้เลย
ไม่แล้วมันจะหายไหมอะป๊าป๊า
หายแม่บ้านเอาไป หายแน่นอน นะ
ไม่มันจะหายไปสองสามใบเราก็ไม่รู้ว่าเนี่ย
โอ้ยตายแล้วอ่ะดูแค่ดอกไม้ดูนี่ไม่สนใจเลยดูดิ
ไม่อลังการร่างแปดอยู่
โอ้โห ดูไม่สนใจเลยเนี่ยกล่องเขียวไม่สนใจเลยอ่ะ
อื ไหนเตงบอกเขาไม่มีเซอร์ไพรส์เตงอะเขามีเซอร์ไพรส์เตงเห็นไหม
มีได้ไงเนี่ย
อ้าวเขาก็แอบเซอร์ไพรส์
เหรอ แอบเซอร์ไพรส์เลยเหรอ
ใช่
โอ้โหนี่สั่งทำมาเลยวะเนี่ย
ใช่
โอ้โหโคตรเท่อะ
สั่งทำมาเพื่อเตงเลย
ใจถึงพึ่งได้เลยอะ
ทำอะไรอะเตงทำอะไรอะอัดวิดีโออะ
เขาไลฟ์สด
จริงอะ
ตัวเองมาเซอร์ไพรส์เขาทำไมเนี่ย
ไหนดูเอ๊ะจริงเหรออัดวิดีโอ
ฮะ เออ เออ
มาเร็วๆอ่ะ
แต่ตัวเองนะไม่ค่อยสนใจไอ้กล่องเขียวเขาเลยนะเนี่ยกล่องเขียวเนี่ย
สนใจ
ฮะ
เดี๋ยวลองดูก่อนใส่ได้ปะ
ไหนลองดิลองดิ
เออบ้าถือเลย
เออ
แกะไงวะ อืม นาฬิกาครับท่าน Rolex ครับท่าน คนบ้าอะไรใส่นาฬิกาสองเรือน
ได้ป่ะ
ไปกลายเป็นคนมีเวลาไปเลย
เป็นคนมีเวลาไงแต่เขารู้ตัวเองชอบนาฬิกา
เวลาเยอะ แต่ก่อนไม่ชอบนะแต่ก่อนไม่ชอบใส่นาฬิกาเลย อุ้ย
พอดีป่ะ
อุ๊ยเหมือนจับวาง
ไม่ช่วยใช่ไหม
อันนี้ อันแน่ พอดีเป๊ะ
แต่แต่ไม่ตรงนะเนี่ยเวลา
เดี๋ยวก็ตรงเวลา ยามดึกยามดึกสวยครับสวยครับ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยว โอ้โหแม่งล่อไปหลายอย่างแล้วเนี่ย
อืม
ทุกทุกทุก อันนี้ไปเก็บอันนี้อันนี้คือ กี่บาทเนี่ย
แสนหนึ่ง
เนี่ยนะ
ใช่
นี่แสนหนึ่งเลย
แต่ตอนนี้ไม่รู้อยู่ครบแสน
ถึงเหรอ
ถึง
แสนหนึ่งเหรอ
ใช่
ไม่เชื่อว่ะ
จริงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยแค่ตรงนี้ก็หมื่นแล้วนะ
เออว่ะ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเนี่ยสามหมื่นแล้ว
เออแถวล่างเองอ่ะ
อืม
โอ้โห นี่ทำให้เขาเลยเหรอ่ะ
ใช่เขาไม่ได้สั่งเขาสั่ง
สั่งเลยเหรอ่ะ
ใช่
แล้วจะใช้ไหมเนี่ย
ฮะ
ใช้ไหมเนี่ย
มันน่าจะหายอ่ะ
<laughs> คืนนี้ปลด
โอ้ยไม่เอาเสียดายเออ
เก็บไว้อ่ะ เก็บไว้เป็นความทรงจำ
เดี๋ยวปีหน้ามาให้ใหม่อันนี้แหละอันเดิม
เอาไปแขวนไว้ไปแขวนไว้ นี่สรุปของใคร
ยิ้มอะไรอะ
ของใครวะเนี่ย ของใครอ่ะ
ของพี่
ของกูแล้วดูดิเอาไปเอาไปถือคนเดียวเลยอ่ะ
ไม่ก็มาเขาเซอร์ไพรส์ตัวเองนะตัวเองมาเซอร์ไพรส์เขาได้ไง ไปซื้อนาฬิกามาตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
ฮะ
ไม่บอก เป็นไงล่ะ
ซื้อนาฬิกามาตั้งแต่เมื่อไหร่
ชอบชอบปะล่ะ ชอบป่ะ
จะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยนะท็อปที่เรามาเราเข้ามาใช่ไหมเปิดประตูเข้ามาที่จริงอะสั่งแม่บ้านไว้ว่า เอาดอกไม้อะไว้ในห้องครัวเมื่อกี้หาเป็นหมาบ้าเลยอะเอ้าดอกไม้ฉันนะดอกไม้ฉันนะหารอบบ้านไม่เจอ เปล่าเราแม่กลัวหายเอาขึ้นไปไว้บนห้องคลุมผ้าเสร็จเรียบร้อยเลย โอ้ตาย วิ่งหาซะ
อ่า ก็มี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 ให้ทุกปี เออจะมากจะน้อยก็ มีให้ทุกปีนะครับก็ตั้งแต่เริ่มต้นกันมาใช้ชีวิต
ได้ตั้งแต่ดอกเดียว
ได้แต่ดอกเดียวตั้งแต่สมัยดอกเดียวเลยเนาะ ไม่เคยเปลี่ยนเลยอะ ก็ อยู่ด้วยกันมากี่ปีละ สิบแปด
แปดสิบเก้าปีแล้ว
ก็ก็ให้มาตลอดอะ ให้ให้ให้ตลอดอะ ใช่ปะ ฮะ ให้ตลอดอะ มีมีครั้งไหนไม่เคยให้ปะ ฮะ เออ ไม่มีก็ไม่มีก็หามาให้ อาจจะไม่มีค่าแต่มันก็มีความสุขนะ อ้าวสมัยก่อนก็ไม่ได้อย่างนี้อ่ะก็ดอกกุหลาบห้าดอกก็ สองร้อยบาท แต่ก็แต่ก็มีความสุขนะ ก็ทำให้เป็นอย่างเงี้ยทุกปีอยู่ด้วยกันทำกันเป็นทุกปี เดี๋ยว
ดี
อ่ะจนแก่เลยนะ ไหนๆก็เป็นเงาเขาไปแล้วเนี่ย
ฮะ
<laughs> กับข้าวร้านสมบูรณ์อร่อยไหมครับอร่อยมากเลยครับ เอฟ ซี ขอบคุณครับนี่เมื่อกี้เขาเขา เขาอยู่
เมื่อกี้นี้เพิ่ง
เพิ่งมากินข้าวกลับจากร้านสมบูรณ์มาเลยนะเนี่ย
กลับจากร้านแล้วก็มาเนี่ย
ครับผมเก็บไว้อย่าแกะ มันเป็นคุณค่าทางจิตใจอ่ะแต่มันก็มีความรู้สึกดีๆได้มีความสุขได้ไม่จำเป็นต้อง
มันอลังการ
แต่วันนี้ก็ พอเรา มันก็อยากให้ทุกคนไปดูดูเป็นแบบอย่างนะว่าชีวิตคนเรามันก็มีพัฒนาไปเรื่อยๆ
ไม่ต้องเยอะหรอก
อ่า
ดอกเดียวก็ เนาะ
ดอกเดียวก็ฟินทั้งคืน
เออ วันละดอกก็ได้
วันละดอกก็ได้